ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ผมสวัสดีวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า มกราคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนต้องการนะครับที่จะขายเครื่องเสียงนะครับผมอ่ะยินดีนะครับผมยินดีเลยนะครับผมถ้าเป็นยกชุดนะครับผมพร้อมรับเองถึงที่นะครับยกชุดนะครับพร้อมรับเองถึงที่นะครับผมถ้าเป็นชิ้นนะครับขอท่านที่สะดวกนะครับผมยกมาที่ร้านเท่านั้นนะครับผมขอท่านที่สะดวกยกมาร้านเท่านั้นนะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับมาให้พี่น้องนะครับได้เลือกชมกันนะครับหลายตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับเริ่มจากตู้กันก่อนนะครับผมตู้สิบห้านิ้วนะครับตู้สิบห้านิ้ว ซี เค ที นะครับผม ซี เค ที Audio Lab นะครับเป็นของช่างเกี้ยงนะครับของช่างเกี้ยงสิบห้านิ้วนะครับนี่ครับดอกสวยๆนะครับดอกเดิมๆนะครับผมนะครับแหลมคาเนะนะครับนี่ครับดอกเดิมๆเลยนะพี่น้องนะครับสวยกิ๊กนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับรอบๆนะครับ เป็นตู้มอนิเตอร์นะครับตู้มอนิเตอร์สิบห้านิ้วนะครับของช่างเกี้ยงนะครับผมงานสวยๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ Speakon นะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ มีเบ้านะครับมีเบ้าสำหรับเสียบตั้งขามอนิเตอร์นะครับผมตู้ ซี เค ที นะครับผมของ ช่างเกี้ยงนะครับของช่างเกี้ยงนะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับผมส่งได้ทั่วไทยนะครับตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมบวกเพิ่มอีกนะครับใบละสองร้อยนะครับผมเป็นถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะครับก็บวกเพิ่มอีกใบละสองร้อยก็เป็นใบละ สามพัน บาทพร้อมส่งนะครับนอกเหนือจากกรุงเทพปริมณฑลก็ใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมสามารถจะส่งได้นะครับและก็ตู้สิบสองนิ้วนะครับตู้สิบสองนิ้วเป็นสิบสองนิ้ว อาร์ ซี เอฟ นะครับสิบสองนิ้ว อาร์ ซี เอฟ นะครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับดอกเป็นดอกกิฟนะครับผมดอกกิฟหนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับแหลมเป็นแหลมนาโนวานะครับเป็นไม้อัดแท้สวยๆเลยนะครับผมนะครับผมตะแกรงนะครับของค่ายนะครับผม อ่ามิสเตอร์น่าจะมิสเตอร์หนุ่มนะครับมิสเตอร์หนุ่ม Sound System นะครับนี่ครับสวยๆนะครับดอกเดิมทุกดอกนะครับสำหรับดอกสิบสองนิ้วนะครับเดิมทุกดอกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นทรงนะครับ อาร์ ซี เอฟ นะครับ อาร์ ซี เอฟ หนึ่งสองนะครับ อาร์ ซี เอฟ หนึ่งสอง นะครับมีเพจนะครับมีเพจหลังนะครับมีเบ้าเสียบสำหรับตั้งมอนิเตอร์นะครับนี่ครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ก็ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับถ้าเข้ามารับเองนะครับตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องแล้วก็มาดูที่ ตู้แหลมนะครับ ผมตู้แหลมนะครับนะครับ ดอกแหลมนะครับ ตามนี้เลยพี่น้องนะครับ ผมขนาดเดียวกับตองแปดนะครับครับผมดังทุกดอกใช้ได้ปกตินะครับ ผมไม้อาจเป็นไม้อัดแท้นะครับ ผมนี่ครับมีขอบมีมุมพลาสติกแบบนี้นะครับนี่ครับมีหูยกนะครับ เป็นไม้อัดแท้เด้อพี่น้อง นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะครับ ผมท่านไหนหาอยู่นะครับ ท่านไหนต้องการเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ผมสามดอกนะครับสามดอกนะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ ผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ผมกรุงเทพปริมณฑลบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับกล่องแหลมเด้อครับผมถ้าเป็นภาคอื่นๆนะครับ ผมก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ผมแล้วก็มาดูที่ ดอกลำโพงนะครับ ผมดอกลำโพงสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วนะครับ มีเข้ามาทั้งหมดสี่ดอกนะครับ ดอก พี อาร์ นะครับ ดอก พี อาร์ หนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้เป็น พี อาร์ ไว้สามนิ้วนะครับไว้สามนิ้วกำลังวัตต์อยู่ที่ หกร้อยวัตต์นะครับหกร้อยวัตต์เก้าสิบเก้า ดี บี นะครับ ความเร็วนะครับในการตอบสนองนะครับนี่ครับดอกเดิมๆนะครับมาเอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ผมค่าส่งนะครับ ผมดอกนะครับทั้งหมดนะครับมีสี่ดอกนะพี่น้อง อ่ะดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่ากันนะครับราคานี้รับเองนะครับ ค่าส่งขอดอกละหนึ่งร้อยนะครับ ขอดอกละหนึ่งร้อยเด้อพี่น้องอ่ะแล้วก็ดอกทาด้านะครับทาด้า เอ็กซ์ หนึ่งสองสี่นะครับทาด้า เอ็กซ์ หนึ่งสองสี่นะครับ ตัวนี้อ่ะแม่เหล็กใหญ่จัมโบ้เลยพี่น้องนะครับไว้สามนิ้วหกร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับหก สามร้อย อาร์ เอม เอส นะครับผมวัตต์ max อยู่ที่หกร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สีสวยเดิมๆนะครับผมยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับ แล้วก็อ่าตัวนี้จะมีคู่นะครับ เป็นดอกอ่า servo นะครับ ดอก servo เด้อพี่น้องอ่าตัวนี้ก็จะเป็นไว้สามนิ้วเหมือนกันนะครับไว้สามนิ้วแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบมิลนะครับผมหนายี่สิบมิลนะครับไว้สามนิ้วนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ห้าร้อยวัตต์นะครับ นะครับมีสองดอกนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ห้าร้อยวัตต์นะครับมีสองดอกนะครับ นี่ครับดอกสีสวยเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมเหมือนกันตัวนี้นะครับราคารับเองก็ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมค่าส่งก็ดอกละหนึ่งร้อยนะครับเหมือนกันนะครับมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับตัวนี้อ่ะหนึ่งใบก็ขายนะครับตัวนี้หนึ่งใบก็ขายนะครับแต่ว่าถ้าเป็น servo นะครับขออนุญาตขายเป็นคู่เด้อพี่น้องแล้วก็มาดูที่ network นะครับผม network สองทางนะครับ network สองทางนะครับนี่ครับ ครับสีสวยเลยนะครับตัวนี้ก็ตัวละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับ มีสองตัวนะครับผมแล้วก็ดอกแหลมนะครับผมดอกแหลม P Audio นะครับดอกแหลม P Audio นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับดอกแหลม P Audio นะครับตัวนี้เป็นรุ่น ไทเทเนียมนะครับเป็นไวท์ไทเทเนียมนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นไวท์ไทเทเนียมนะครับตัวนี้ไวท์แท้ไวท์เดิมแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ครับมีทั้งหมดสองดอกนะครับผม P Audio ตองแปดนะครับเป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็น พี เอส ที นะครับตองแปด วี สอง นะครับ ไว้จะเป็นไวท์ไทเทเนียมนะครับเหมือนเจ็ดห้าศูนย์นะพี่น้องนะครับตัวนี้ไว้เหมือนไทเทเนียมเจ็ดห้าศูนย์นะครับข้อดีก็คือทนความร้อนได้เยอะกว่านะครับผมให้เสียงที่ชัดเจนกว่านะครับผมถ้าใครสนใจเด้อดังกว่าแน่นอนนะครับถ้าไปเทียบกับตัวตัวเดิมนะครับรุ่นเก่านะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็น ไทเทเนียมนะครับ ดอกละนะครับดอกละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็แหลมคอมนะครับแหลมคอมสามสี่นะครับแหลมคอมสามสี่ของ เอ็น ที เอส นะครับแหลมคอมสามสี่ของ เอ็น ที เอส นะครับตัวนี้ก็สีสวยนะครับ นะครับพร้อมปากนะครับปากน่าจะ แปดคูณแปดนะครับน่าจะแปดคูณแปดนะครับอันนี้ไม่ ไม่แน่ใจเด้อพี่น้องอ่าขนาดนะครับขนาดมันอ่าสองร้อยมิลนะครับสองร้อย สองร้อยมิลคูณสองร้อยมิลนะครับก็ยี่สิบคูณยี่สิบมิลนะครับยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนนะครับก็น่าจะประมาณอยู่ที่แปดนิ้วนะครับผมอ่ะท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ก็ดอกละห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับดอกละห้าร้อยบาทนะครับผมพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ ไฟพานะครับไฟพาดีไลท์นะครับตัวนี้พร้อมกระเป๋าหนังนะครับพร้อมกระเป๋าหนังกันน้ำอย่างดีนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นไฟพานะครับผม อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี ของ D-Light นะครับตัวนี้ก็ดวงละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับผมพร้อมกระเป๋าหนังแบบนี้เลยพี่น้องครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับและก็ Equalizer นะครับ Equalizer Oris นะครับรุ่นนะครับสองสามหนึ่งนะครับ Equalizer นะครับ Oris นะครับรุ่นสองสามหนึ่งนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้จะถ้าเทียบกับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ ถ้าเป็นงานก๊อปงาน Lazada นะครับตัวนี้ครับผมเกรดดีกว่าเยอะนะครับพี่น้อง เกรดดีกว่ากันเยอะนะครับพี่น้องเทียบกันได้เลยนะครับผม Oris นะครับสองสามหนึ่งนะครับราคาอยู่ที่นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับผม Equalizer นะครับผมสไลด์สองชั้นนะครับ Oris หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับและก็คอสามทางนะครับคอสามทางเด้อพี่น้องตัวนี้อ่าขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะครับผมเป็นคอสสามทางนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นความถี่นะครับเป็นความถี่ที่ปรับ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องก็เล่นแค่เสียงอย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็จะมีนะครับผมอ่าซ้ายขวานะครับจะเป็นเบสนะครับเป็นกลางเป็นแหลมนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเบสกลางแหลมเหมือนกันพี่น้องนะครับผมแค่เล่นเสียงอย่างเดียวพี่น้องนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เสียงดีนะครับเสียงดีใช้ได้เลยนะครับนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแจ็ค phone นะครับแล้วก็แจ็คแบบธรรมดานะครับพี่น้องตัวนี้นะครับท่านใดสนใจเด้อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ดอกสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้ว สามร้อย เอส นะครับสิบห้านิ้ว สามร้อย เอส นะครับมีเข้ามาหนึ่งดอกพี่น้องนะครับมีเข้ามาหนึ่งดอกนะครับตัวนี้ดอกสภาพสวยนะครับไม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ นี่พี่น้องดูกันนะครับ นะครับดอกสวยไม่เอี่ยมนะครับผมไม่มีคู่เด้อตัวนี้นะครับผมท่านใดหาอยู่นะครับผมท่านใดขาดคู่นะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็สาย multi-core นะครับผมสาย multi-core ของ Dynacom นะครับ สาย multi-core Dynacom นะครับผมขนาดสิบสอง สิบสอง คอนะครับสิบสอง คอนะครับพร้อมใช้งานพี่น้องความยาวอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับสิบสอง คอสามสิบเมตรนะครับผมท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับความยาวที่สามสิบเมตรเลยนะพี่น้องนี่ครับสีสวยนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมแล้วก็มาดูที่ power amp นะครับผมหน้าลายนะครับ เอ็น พี อี นะครับ แอล ดี เอ สามร้อยนะครับผม เอ็น พี อี แอล ดี เอ สามร้อยนะครับผมตัวนี้สามารถนะครับใช้แบตเตอรี่ได้นะครับพี่น้อง สามารถใช้แบตเตอรี่ได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ อ๋อใช้แบตเตอรี่ไม่ได้เด้อพี่น้องอันนี้ขออภัยนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้จะเป็นลาย matching นะครับผมอ่าขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็นลาย matching นะครับผมสำหรับอ่าต่อนะครับหัวกระจายข่าวนะครับ ต่อไกลๆนะครับพี่น้องขออภัยนะครับ เห็นหม้อแปลงนึกว่าเป็นหม้อแปลงไฟ แบตนะครับ เป็นหม้อแปลงไฟแบตนะครับ อันนี้ไม่ใช่เด้อพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูอีกละเอียดนิดนึง แอล ดี สามร้อย สี่ร้อยอ๋อเป็นไฟแบตนะครับ พี่น้องไฟแบตได้นะครับ ไฟ ดี ซี in นะครับขออภัยนะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับอ่ะดูดูผิดไปดูผิดไปนะครับครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ อ่า ตัวนี้จะมี matching ในตัวนะครับ เป็น matching ในตัวด้วยนะครับอ่า matching ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็อ่าจะเป็น ไฟแบตด้วยนะครับอ่าตัวนี้สามารถนะครับต่อใช้งานได้หลากหลายนะครับ พี่น้องต่อใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ นะครับมีทั้งสี่โอห์มนะครับผมสี่โอห์มนะครับสี่โอห์มแปดโอห์มสิบหกโอห์มนะครับพี่น้องอ่าขออภัยผมดูผิดนิดนึงนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมเป็น matching นะครับเป็น matching นะครับเจ็ดสิบโวลต์นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยโวลต์นะครับผมใช้ในการหอกระจายข่าวได้เลยนะครับ ผมดึงสายไกลๆได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับผมใช้ไฟนะครับผมไฟแบตนะครับไฟแบตอ่าสิบสองโวลต์นะครับผม แอล ดี เอ สามร้อยนะครับตัวนี้จะ เป็นนะฮะไฟสิบสองโวลต์นะครับเป็นไฟสิบสองโวลต์ด้วยพี่น้องนะครับนี่ครับใช้ไฟสิบสองโวลต์ไฟแบตได้นะครับไฟแบตไฟบ้านได้นะครับพี่น้อง ขออภัยนะครับในความผิดพลาดนะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับของค่าย เอ็น พี นะครับนี่ครับใส่ในสวยๆเลยพี่น้อง นะครับใช้ได้ปกตินะครับผมนี่ครับสภาพมาเอี่ยมนะครับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับผม Arvina นะครับ Arvina เอ็กซ์ ที แปดพัน นะครับ Arvina เอ็กซ์ ที แปดพัน นะครับตัวนี้หม้อแปลงสองลูกนะครับ นะครับเป็น MOSFET นะพี่น้องเป็น MOSFET ข้างละห้าคู่นะครับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วได้ข้างละสองดอกนะครับสิบแปดโค้งปั๊มได้นะครับตัวนี้ข้างละหนึ่งดอกนะครับผมนี่ครับคาปาลูกใหญ่ๆนะครับแปดลูกเลยนะครับตัวนี้นะครับผมท่านไหนได้ไปตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับผม สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงคานี้นะครับผมคานี้ คานี้อ่าสิบแปด ดับเบิลยู อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับตัวนี้ไว้สี่นิ้วนะครับไว้สี่นิ้วนะครับผมกำลังวัตต์ตัวนี้จะอยู่ที่ ขออนุญาตนิดนึงนะพี่น้องอ่า หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมเป็นไว้สี่นิ้ว หนึ่งพัน วัตต์นะครับของค่ายคานี้นะครับดอกสวยๆเดิมๆนะครับผมตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ดอกนะครับสิบห้า สิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วเหมือนกันทั้งคู่เด้อพี่น้องอ่ะวันนี้รู้สึกว่าจะลิ้นพันยังไงไม่รู้นะครับพี่น้อง นี่ครับสีสวยนะครับอ่ะดอกสิบแปดนิ้วนะครับผม เอ็น ที เอส นะครับตัวนี้ผ่านมือหมอมาแล้วนะครับผมงานสวยนะครับนะครับงานสวยซ่อมเนียนนะครับเหมือนกันทั้งสองดอกเลยนะครับ นะครับสภาพสีสวยนะครับใช้งานได้ปกติไม่เบียดนะครับตัวนี้ราคาดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับสำหรับดอกสิบแปดนิ้วนะครับพี่น้องและก็ Power Amp นะครับ Power Amp Thunder Sound นะครับ Thunder Sound เอส สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ Thunder Sound เอส สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงสองลูกนะครับหม้อแปลงสองลูกนะครับสิบแปดนิ้วได้ข้างละสองดอกนะครับผมขับกลางได้นะครับข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับตัวนี้ราคานะครับ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับใส่แน่นๆนะครับสีสวยเดิมๆนะครับตัวนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับและก็มาที่ Thunder Sound นะครับตัวนี้เป็นสเปค ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นสเปคใหญ่ขึ้นเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ก็เป็น Thunder Sound ที สองพันสี่ นะครับ Thunder Sound ที สองพันสี่ นะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่มากครับตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้วคงหล่อได้นะครับผมข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับคงหล่อได้นะครับ สองถึงสาม ดอกนะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจเด้อ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ เอ็ม อาร์ Pod นะครับ เอ็ม อาร์ Pod ตัวนี้จะเป็น Power Amp MOSFET นะครับพี่น้องเป็นเป็น Power Amp MOSFET นะครับของค่ายอ่า เอ็ม อาร์ Pod นะครับนี่ครับสีสวยนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วได้ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับตัวนี้อ่าถ้าเทียบสองตัวนี้นะครับผมตัวนี้แรงกว่านะครับแรงกว่าน่าจะเยอะอยู่นะครับพี่น้องครับผมลองเทียบกันดูแล้วนะครับผมอ่ะท่านใดสนใจเด้อราคาเท่ากันนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนชอบ MOSFET ก็จัดได้นะครับท่านไหนชอบไบโพล่านะครับก็จัดได้เลยนะครับผมสีสวยนะครับผมแล้วก็ Power Amp Track นะครับผม Track เอช วี สามพัน นะครับ Track เอช วี สามพัน นะครับตัวนี้บอกเลยว่าแรงมากพี่น้องนะครับผมเดิมๆนะครับสีสวยเดิมๆนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ครับผม volume นะครับ volume นะครับด้านหน้าจะไม่มีนะครับพี่น้องนี่ครับ volume ด้านหน้าจะไม่มีนะครับ volume เร่งเสียงนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับ นะครับ volume เร่งเสียงจะอยู่ด้านหลังนะครับ มี speakon เรียบร้อยนะครับนี่ครับ volume เป็นตัวเล็กๆนี่ครับ เป็นตัวเล็กสองตัวนะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็ แรงนะครับแรงแรงมากนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วโคหล่อนะครับพันสองร้อยวัตต์พันห้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ เอาอยู่แน่นอนนะครับตัวว่าเป็น power amp นะครับผม MOSFET นะครับ MOSFET นะครับของค่าย Track นะครับตัวนี้นี่ครับสีสวยนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับทั่วไทยนะครับท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับแรงจริงนะครับผมแล้วก็มาที่ power amp นะครับผม God Sound นะครับ God Sound นะครับ จี เอส แปดร้อย นะครับ God Sound นะครับ จี เอส แปดร้อย นะครับผม Mark ทู นะครับตัวนี้นี่ครับผมสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับสิบแปดโครงปั๊มข้างละหนึ่งดอกนะครับตัวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ Power Amp แรงอีกหนึ่งตัวนะครับผมของค่าย เอ็น เอส Music นะครับ เอ็น เอส Music นะครับตัวนี้นะครับ ราคาของใหม่นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ร้อย อ่า สองหมื่นสี่พันห้าร้อย อ่า สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับพี่น้องอ่าลิ้นพันอีกแล้วพี่น้องวันนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับสงสัยต้อง จัดแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ เอ็น เอส Music นะครับ เอ็น เอส Music นะครับ สี่พัน นะครับตัวนี้ของใหม่นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมวันนี้มือสองนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับผมกล่องไม่มีรอยนะครับตัวนี้สภาพใหม่กิ๊กนะครับเดิมๆยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยซ่อมนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสี่ดอกนะครับพี่น้องเข้าไปดูนะครับผมใน ในเพจหรือว่าเข้าไปดูใน อ่า Facebook นะครับของค่ายนี้ได้เลยนะครับมีการทดสอบมีอะไรให้ดูนะครับมีสเปคให้ดูด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมตัวนี้แรงแน่นอนนะครับท่านใดหาผู้แรงๆนะครับไว้ขับสิบแปดนิ้วนะครับข้างละสามถึงสี่ดอกนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมข้างละสามสบายๆนะครับข้างละสี่ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ มาดูที่ power นะครับผม Martin นะพี่น้องอ่ะตัวนี้เจ้าของซื้อมานะครับยังไม่ได้แกะกล่องเลยพี่น้องครับผมเป็น Martin รุ่นนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องนี่ ให้พี่น้องดูกันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูภายในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับนี่ครับผมอ่ะยังไม่เคยแกะนะครับผมซื้อมานะครับยังไม่เคยแกะเลยนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับยังไม่มีรอยแกะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูสดๆเลยนะครับพี่น้อง ครับผมอ่ะขออนุญาตสักครู่นะครับผม ผมแกะให้พี่น้องดูแล้วนะครับผมเนี่ยอ่ะพี่น้องดูกันเลยนะครับ นะครับผมเป็นแอม Martin นะครับ Martin Audio นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันวัตต์นะครับนี่ครับผมอันนี้จะเขียนไว้แบบนี้นะครับพี่น้องอ่ะนี่ครับ วัตต์ผมยังไม่ได้ดูนะครับยังต้องต้องดูในคู่มือนะครับว่าวัตต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน วัตต์นะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นของมือหนึ่งเลยนะครับเป็นของมือหนึ่งไม่แกะกล่องนะครับผมก็คือขอแจ้งนิดนึงนะครับร้านเราไม่ได้ขายสินค้ามือหนึ่งนะครับร้านเราขายสินค้ามือสองนะครับแต่พอดีเจ้าของเดิมนะครับผมประสงค์ที่จะ ขายให้มานะครับผมประสงค์ที่จะขายให้มาเพราะว่าจะเป็นนะครับที่จะต้องใช้เงินด่วนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเอาราคามาจัดนะครับโปรโมชั่นให้พี่น้องนะครับแบ่งกันไปใช้งานนะครับนี่ครับ Martin นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน วัตต์นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบนอกก่อนนะครับ นะครับเป็นของใหม่นะครับยังไม่เคยแกะนะครับยังยังไม่เคยผมก็เพิ่งแกะออกจากกล่องนะครับสดๆร้อนๆเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเพิ่งแกะออกมานะครับคู่มืออยู่ในนี้นะครับอาจจะให้พี่น้องดูรอบๆก่อนนะครับดูด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวผมแกะฝาให้พี่น้องดูด้วยนะครับด้านในนะครับนี่พี่น้องดูนะครับ นี่ครับยังไม่เคยรื้อนะครับยังไม่เคย นี่ครับ นี่ครับไม้เอี่ยมนะครับไม้เอี่ยมเลยนะครับผมของใหม่จากโรงงานเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับผมแกะออกสดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสเปคนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคด้วยกันพี่น้องนะครับ เพราะอันนี้ผมก็ เพิ่งมีเข้ามานะครับเพิ่งมีเข้ามาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับดูสเปคให้พี่น้องดูนิดนึงนะครับสเปคน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับสเปคนะครับผมสเปค อ่าตัวนี้จะเป็นรุ่น นะครับผมอ่าสเปคนะครับสเปคตัวนี้นะครับนี่ครับ นะครับจะเป็น แปดโอห์มนะครับแปดโอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับแปดโอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมส่วนสี่โอห์มนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ก็สามารถขับสิบแปดนิ้วได้ channel ละสองดอกนะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วได้ channel ละสองดอกนะครับก็คือสี่ channel ก็ได้แปดดอกนะครับพี่น้องนะครับหรือว่าจะเอาไปขับนะครับชุดสี่คูณสี่นะครับสี่คูณสี่ได้สบายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับตัวนี้มีน้ำหนักบอกไหมนะครับ ครับผมในตัวจะ ในตัวจะไม่ได้แจ้งน้ำหนักมานะครับไม่ได้แจ้งน้ำหนักมานะครับ ครับไม่ได้แจ้งน้ำหนักมานะครับแต่ตัวนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบ สาม สามสิบกิโลอัพอยู่แล้วนะครับผม สามสิบถึงสี่สิบโลนะครับได้อยู่เพราะว่ายกแทบไม่ไหวเลยนะครับ นี่ครับผมก็ คู่มือมีมาตามนี้นะครับมีมาแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะนะครับแกะไส้ในนะครับให้พี่น้องดูเลยนะครับเพราะอ่ะตัวนี้ สติกเกอร์อ๋อสติกเกอร์อยู่ด้านนอกนะครับตัวนี้แกะได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวแกะไส้ในพี่น้องดูเลยนะครับ ดูพร้อมกันนะครับผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับพี่น้อง ครับผมไส้ในเป็นยังไงเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ นะครับอีกอีกตัวหนึ่งนะครับผมยังอยู่ในกล่องนะครับยังไม่แกะนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะ แกะให้พี่น้องนะครับได้ดูกันจะๆนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ครับผมคลิปนี้จะอาจจะยาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมอาจจะยาวหน่อยนะครับผมเพื่อ อ่าพี่น้องจะได้ดูกันแบบชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับร้านเราไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับผมให้พี่น้องได้ดูกัน ชัดๆนะครับได้ดูกันแบบจะๆนะครับเพื่อง่ายนะครับต่อการตัดสินใจในการซื้อขายนะครับพี่น้อง สักครู่นะครับ ก็ทำมือเดียวนะครับอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ก็จะพยายามนะครับให้เร็วที่สุดนะครับ น็อตก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นี่ครับเราแกะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ครับผมคลิปนี้ภาพอาจจะสั่นหน่อยเด้อพี่น้อง ครับเพราะว่า ทำงานคนเดียวนะครับทำงานคนเดียวนะครับพี่น้อง ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ครับผมรับชมแล้วมัน อาจจะลายตาไปหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ว่าตัวนี้ก็คืออยากนะครับอยากจะแกะให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับอยากจะแกะให้พี่น้องได้เห็นกันแบบจะๆเลยนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ แต่เช้าอยู่นะครับผมยังไม่มีลูกค้าเข้ามานะครับถ้ามีลูกค้ามาก็น่าจะได้ใช้ลูกค้านะครับแกะให้ดู ไม่เยอะนะครับด้านหลังไม่เยอะนะครับด้านหลังมีแค่สองตัวนะครับ สำหรับน็อตนะครับ ครับผมพี่น้องใจเย็นนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะได้ดูกันชัดๆนะครับด้านในนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ครับผมตัวนี้เป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ครับผมตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สามารถนะครับเล่นชุด อ่ะสี่คูณสี่นะครับรับงานได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงก็จะ ดีกว่า switching นะครับดีกว่า switching ตรงที่ว่า เนื้อเบสนะครับ เนื้อเบสจะได้กว่านะครับ ผมแล้วก็ความคงทนนะครับ การใช้งานยาวๆนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับสวยกิ๊กเลยนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องดูกันนะครับ นี่ครับผมเป็น Martin นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันวัตต์นะครับนี่ครับใส่ในสวยกิ๊กเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับงานสวยนะครับ งานสวยเลยนะครับ ครับผมใช้งานได้ยาวๆนะครับ capa สิบสองลูกนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับสวยกิ๊กเลยนะครับผม อ่ะท่านไหนหาอยู่เด้อสำหรับสี่ channel นะครับ ผมอยากได้ power นะครับ ผมแท่นเดียวนะครับ เอาไปเล่นสี่คูณสี่นะครับ ผมอ่ะตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องนี่ นี่ครับผมสวยกิ๊กเลยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ ขอเปิดราคานะครับ พร้อมจะส่งนะครับ พร้อมจะส่งนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับ พร้อมจะส่งเด้อพี่น้องนี่ นะครับ ผมงานสวยๆนะครับ นะครับ Martin นะครับ Martin นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับ สวยกิ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับผมหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท พร้อมจะส่งนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมรับเองผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ครับมีเข้ามาทั้งหมดสองแท่นนะครับ ผมแท่นนี้ยังไม่แกะนะครับอ่ะแท่นนี้แกะให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ว่าไส้ในเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ งานสวยพี่น้องนะครับ งานสวยมากนะครับ ครับผมท่านไหนหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมแล้วก็มาดูที่ดอกลำโพงนะครับ ผมดอกลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ็น พี อี นะครับ ผม เอ็น พี อี โครงหล่อนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ครับ เอ็น พี อี โครงหล่อนะครับขออนุญาตเปิดไฟนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นดอกโครงหล่อไว้สี่นิ้วนะครับไว้สี่นิ้วนะครับกำลังวัตต์น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็คู่ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ คู่ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็ดอก สิบแปด นิ้ว K Power นะครับผมหนึ่งแปดสามสามนะครับไว้สี่นิ้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้แม่เหล็กหนาแม่เหล็กใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ สามพันห้าร้อย บาทเหมือนกันพี่น้องพร้อมจะส่งไปเลยนะครับ แล้วก็ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ท็อปโปนะครับผมท็อปโปนะครับตัวนี้อ่ามิกเซอร์แท้ท็อปโปนะครับผมจากค่าย เอ ที นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม ไอ เอ็กซ์ นะครับหนึ่งหก สองสอง ซี เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย โปรแกรมนะครับ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย โปรแกรมนะครับผม นี่ครับสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับตัวนี้ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้คอมเพรสเซอร์แปดช่องนะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ ของใหม่นะครับผมหมื่นปลายๆนะครับ ตัวนี้ราคาหมื่นสองแค่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมจะส่งเด้อพี่น้องถ้าใครสนใจนะครับ สภาพไม่ไม่เอี่ยมนะครับ มือหนึ่งพร้อมกล่องนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ มิกเซอร์นะครับ Actor นะครับผม Actor รุ่น เอ ที นะครับผม แปด ดี เอส พี นะครับตัวนี้ก็มี เอฟเฟกต์ สิบหก โปรแกรมนะครับผมมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมตรงตรงนี้ตำหนินะครับผม volume อ่ากับตัวสไลด์นะครับผมจะมีบางจังหวะที่มีเสียงก็แคกนิดหน่อยนะครับพอดีอ่าตัว ตัวพ่นนะครับอ่าตัวพ่น volume ตัวพ่นสไลด์ของผมมันหมดนะครับผมก็คืออันนี้ไม่ได้ใช้นะครับก็คือไม่ไม่ได้พ่นนะครับก็คือลองแบบสดๆไปเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ทุกช่องอยู่นะครับผมแต่ว่าจะมีข้อแคกบ้างนะครับผมบางบางบาง volume บางตัวนะครับแล้วก็สไลด์บางตัวเท่านั้นนะครับผมท่านไหนสนใจเนอะตัวนี้ สองพัน นะครับสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็มิกเซอร์ Yamaha นะครับ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งสอง เอ็กซ์ ยู นะครับ เอ็ม จี หนึ่งสอง เอ็กซ์ ยู นะครับเป็นงานเกรด A นะครับตัวนี้งานเกรด A คอมเพรสเซอร์ สี่ช่องนะครับมีคอมเพรสเซอร์สี่ช่องนะครับตัวนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์อยู่ที่ยี่สิบสี่โปรแกรมนะครับเอฟเฟกต์อยู่ที่ยี่สิบสี่โปรแกรมนะครับมาพร้อมกล่อง rack สวยๆนะครับพี่น้องนี่ครับมามาพร้อมกล่อง rack สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับทั่วไทยนะครับ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแต่ก็มาที่ Power Amp นะครับผมแรงๆอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Power Amp ค่าย ที ดี เค นะครับ ที ดี เค ที ดี สองหก นะครับผมสิบแปดนิ้วข้างละสี่ดอกนะครับอิ่มๆเลยนะครับสิบแปด ยี่สิบเอ็ดนะครับข้างละสี่ได้สบายนะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับกิ๊กๆเลยพี่น้องนี่ครับ สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับนะครับไม่มีรอยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับผม ครับผมสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสภาพมือหนึ่งเลยนะครับ นะครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ นะครับผมสวยกิ๊กนะครับผมสวยกิ๊กไร้ริ้วรอยนะครับสวยกิ๊กไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ที ดี เค นะครับ ที ดี สองหก นะครับตัวนี้ราคานะครับผม สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ นะครับอ่า D ดี โฟร์ เอ็กซ์ ที นะครับ ดี โฟร์ เอ็กซ์ Trivo นะครับอ่า ดี โฟร์ เอ็กซ์ Trivo นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับสีสวยเลยนะครับตัวนี้เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ สี่ Channel นะครับของค่าย เอฟ เอ นะครับผมเป็นตัวใหม่นะครับผม สภาพมือหนึ่งเหมือนกันครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ก็ราคานะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ เอฟ เอ สี่ Channel นะครับผมอ่า โฟร์ อ่า ดี โฟร์ นะครับ X Trivo นะครับผมใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม เอ เจ นะครับผม เอ เจ อ่า เอ เจ เอช นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับสติกเกอร์โรงงานยังไม่ขาดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมทุกช่องนะครับตัวนี้ครับยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยแกะนะครับสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมวันนี้ก็มีสินค้านะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมก็สามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับท่านไหนสนใจเครื่องเสียงนะครับเน้นโทรนะครับหรือว่าทักไลน์เท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมไปคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ตอบอันนี้ต้องขออภัยนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ กดหัวใจให้ด้วยก็ยิ่งดีนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมท่านไหนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับตลอดนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม